เปิดโอกาสนะครับจริงๆเป็นการเปิดตัวแบรนด์แอมบัสเซอร์คนแรกของดิฟแลมมประเทศไทยนะครับก็มีน้องบิวกินพุทธิพงศ์นะครับได้ให้เกียรติมาเป็นแบรนด์แอมบัสเซอร์ของเรานะครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่มีแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ชาวบีซา์ทั้งหลายนะครับที่มาเขาร่วมงานกับทางดิฟแลมมแล้วก็ทางคุณบิวกินได้ครับตัวดิฟแลมมเองนะครับเป็นยาอมตาการเจ็บคอจากการติดเชื้อนะครับก็ก็คิดว่าเจ็บคอต้องดิฟแลมมครับ ก็ดิฟแลมนะครับมีทั้งหมดอยู่3รสชาตินะครับตัวตัวแรกก็เป็นรสฮันีแอรเลมอนนะครับตัวที่2เป็นรสส้มผสมวิตามินซีนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายกล่องสีแดงจะเป็นรสวาเบอร์รี่ครับวันนีี้มก็วันนี้ก็จริงๆก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางทางน้องบิลกินนะครับจริงๆเมื่อกี้พูดบนเวทีไปแล้วด้วยว่าทางเราเนี่ยจริงจริง เลือกที่เลือกคุณบิวกินมานะครับเพราะว่าน้องบิวกินเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถไปพรซ์ของแบรนด์ดิฟแฟมได้ได้ดีที่สุดนะครับในฐานะทั้งเน่เป็นเป็นนักสแสดงนะครับแล้วก็ในฐานะของเป็นตัวศิลปินเองนะครับแล้วก็น้องเป็นคนเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับที่ใช้เสียงอย่างมั่นใจในทุกๆวันนะครับพ่อรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็แล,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 แล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะจริงๆแล้วตอนที่ตอนที่เราถ่ายถ่ายทำตัว วิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งอลไรอย่เงร้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานหนึ่งงานที่น่าจนเต้นเลเน่งครับเพราะว่าจริงแล้วจริงแล้วทำดิสตามเองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเป็นเป็นรเรื่องอะไรอ่ะเป็นผลิตภัณฑท์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตจริงๆในทุกวันเลยครับเพราะว่าอย่างที่อย่างที่พี่บอกคือผมใช้เสียงเยอะทั้งร้องเพลงหรือว่าการการพูดคุยหรือเหมือนว่าทำอะไรต,าต่างๆแต่ละวันเลยเงี้ยก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทาให้ให้เราใช้เสียงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทําให้เราก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ชอบรสชาติที่รวมท่ด <that> ีชอนรสชาติอะไรชบฮันนี่เรียมมอนฮันนี่เรียมอนอะแต่จริงๆแล้วก็ก็จริงๆแล้วมีโอกาสได้ได้ลองลองทานทั้งทั้งสามรสชาติเลยว่าจริงๆแล้วก็ก็ชอบทั้งหมดแต่หมแบบว่าถ้าก็รู้สึกว่าทานทุกวันก็จะเป็นเป็นฮันนี่เลมอนที่ที่ที่มันมันมันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนึงก็ก็อาจจะเป็นอีกมูดนึงในแต่ละวันที่ที่สลับที่ที่สลับไปสลับมารสชาติครับรสชาติ ุ่มเป้าหมายนะครับก็จะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะแอคทีฟนิดนึงนะครับแล้วก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตประจําวันได้นะครับกลุ่มบุบคคลเหล่านี้ก็จะไม่สามารถปล่อยให้อาการเจ็บคอนะครับมามาเป็นสิ่งที่รบวกวนเราให้สามารถให้เราได้เต็มที่กับทุกๆวันนะครับช่องทางการจำหน่ายนะครับก็ตัวดิฟแอมยาอมบรรเทาการเจ็บคอจากการติดเชื้อทั้ง3รสชาตินะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ ก็ก็ฝากติดตามผลงานของตัวน้องบิวกินเองนะครับแล้วก็ติดตามของตัวดิฟแฟมเองนะครับในในเว็บไซต์ดิฟแฝงกรดเอ็นดอทีเอสนะครับแล้วก็ยังไงก็รอติดตามกิจกรรมดีๆจากทางแบรนด์นะครับที่จะมามอบให้กับแฟนคลับแล้วก็มอบกับทุกคนเรื่อยๆนะครับครับก็ยังไงฝากดิฟแฟมด้วยนะครับเพราะว่า,าจริงๆแล้วเรื่องคอหรือเสียงของเรามันเป็นสิ่งสำคัญก,ก,กับกับการใช้ชีวิตจริงอะไรเงี้ยถ้เาเกิดว่าวันหนึ่งวันที่เรา เสียงแหบหรือไม่มีเสียงจะพูดอะไรเงี้ยมันจะเป็นวันที่น่างุนหงดมากๆสำหรับทุกคนเลยทุกคนเพราะว่าอย่าลืมนึกถึงดิปแรมเวลาที่จะออกขอบคุณมา Welcome to Star Society